สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เราก็ มีนัด พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง อี พี ที่แล้วเราได้กล่าวถึงเรื่องของ การ ใช้กรรมหรือ ตามดวงที่ตนเองได้กระทำไว้ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสที่จะมาย้ำ เกี่ยวกับเรื่องดวง ยังไม่จบครับเพื่อให้เป็นพื้นฐานในการที่จะ ทำนายทายทัก เมื่อ เอฟ ซี ได้ทราบข่าวและรู้เรื่องแล้วก็จะได้พิจารณาตนเองว่า เราอยู่ในตำแหน่งไหนของดวงนะครับ เราจะเล่าเรื่องดวง ก็อยากจะแนะนำให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับทราบเรื่องดวง ซึ่งดวง ประจำปี แต่ละปีปีไหนตกอะไร ปีไหนตกอะไรแต่เป็นการการทำนายแบบ ครอบจักรวาล คือปีหนึ่งสมมุติว่าท่านจะมีโชคลาภ แต่ในปีหนึ่งมันมีสิบสองเดือน แต่เราไม่รู้ว่า มันเดือนไหน ที่จะมีโชคจากวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ แต่การทำนายนี้ เพื่อให้เป็นพื้นฐานได้ไปทักท้วงกัน หรือการเสนอ หรือบอกกล่าวเพื่อน หรือญาติมิตรสหายนะครับพอที่จะแนะนำหรือมีคนมาปรึกษาพอที่จะได้แนะนำ ญาติมิตรสหายได้เพื่อเป็นชี้ทางให้รู้ว่าเราจะเจอ อุบัติเหตุหรือเจอเรื่องเกี่ยวกับ โชค นะครับฉะนั้นเราจะให้เป็นคร่าวๆของการทำนายไว้เพื่อให้เป็นแบบอย่าง แต่ละปีบางท่านบอกว่ามีเคราะห์ จะต้องไปแก้ไขอย่างไรนะครับอย่างที่บอกแหละครับว่าการแก้ไขคือการทำบุญเพิ่มเติมบุญเพิ่มแล้วบุญจะห่างไกล เคราะห์หรือบาปที่เราทำมามันกำลังจะเต็ม แต่ถ้าเราไปทำบุญเพิ่มบุญนี้ก็จะเติมเต็ม ก็จะห่างออกจากบาปบาปก็จะยังไม่ให้ผลนะครับแต่ทีนี้เราจะบอกคร่าวๆว่า ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะเตรียมกระดาษดินสอไว้นะครับจดเป็นหลักการไว้ก่อน เพื่อเป็นการเผยแพร่ให้เรารับทราบ เรื่องกรรมหรือบุญกุศลที่ทำเอาไว้ฉะนั้นเราจะได้รับวันที่เท่าไหร่เดือนอะไร ในอายุเท่าไหร่ แต่เรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับเดือนนั้นเดือนไหนนั้นมันจะขึ้นอยู่กับการดูครอบอีกทีหนึ่งไม่ใช่ดูดวงนี้อันนี้มันเป็นดวง ครอบทั้งปี แต่ท่านจะยังไม่รู้ว่าเดือนไหนมันจะเป็นนะครับแต่ทีนี้ให้เป็นพื้นฐานว่าปีตกอะไรบางคนปีที่ตกเคราะห์บางคนก็ตกมีโชคบางคนก็ตกที่เกี่ยวกับ สูญเสียเลือดตกยางออกอะไรทำนองนั้น ฉะนั้นให้ เอฟ ซี เตรียมกระดาษดินสอเอาไว้เผื่อว่าจะได้ดู เอ่อ เพื่อนหรือญาติมิตรสหายที่ต้องการอยากจะทราบว่าปีนี้เป็นอย่างไรนะครับ แต่ว่ารายละเอียดนั้นมันจะดูครอบอีกทีหนึ่ง แต่เราจะให้พื้นฐานดูดวงแต่ละปีตกอะไรนะครับ ฉะนั้น เอ่อ การทดลอง ก็จบไว้แค่นี้ก่อนแล้วจะ ทำการทดสอบเครื่องหรือการถ่ายทำนะครับ